ต้นยางนาใหญ่นะครับ ของลุงคำสิงห์ มีอยู่2ต้น ปลูกห่างกันแค่ ไม่ถึง2 เมตรดีมั้งครับ นะครับ ก็โตนะครับเห็นไหม อายุน่าจะปลูกก่อนของพวกผมประมาณ 4-5 ปีก็ประมาณ8 ปี 9 ปี ต้นใหญ่มาก ไม่รู้แถวนี้มีเห็ดออกบ้างเปล่า เนี่ยพิสูจน์ง่ายๆ เช้าๆต้นข้าวแถวนี้นะครับ ต้นข้าวแถวนี้ ก็เจอร่ม ยางนามันบังใช่ไหม ร่มเงามันคลุมอยู่ ข้าวก็ไม่มีปัญหานะครับ เนี่ย ต้นข้าวก็สมบูรณ์ รวงข้าวก็ออกปกติ นะครับ แต่ไม่ใช่ปกคลุมทั้งหมดนะครับ ต้องดูต้องเข้าใจธรรมชาติ ของข้าวด้วย อันนี้ปกคลุมบางส่วนนะว่าความร้อนแสงมันยังถึงอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่เราปลูกป่าทั้งหมด แล้วนาอยู่กลาง อย่างเงี้ยอาจจะมีปัญหาแต่อย่างเงี้ย มันปกคลุม เงาของต้นไม้มันปกคลุมมันก็ไม่มีผลกับ ต่อต้นข้าว ต้นข้าวดอกข้าวรวงข้าวก็ยังอุดมสมบูรณ์ดีไม่มีปัญหาอะไร นะครับ อันนี้ต้นไม้ใหญ่ด้วย แต่ช่วงบ่ายแดดมันจะถูกตรงนี้หมดไง นะครับ ต้องดูว่าถ้าช่วงบ่ายเงาต้นไม้มันไปคลุม ต้นข้าวต้นไม้เนี่ย มันจะมีผลมากแค่ไหน ซึ่งของผมที่ถ่ายให้ดูแล้วก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ นี่นาข้าวญาติๆ เป็นที่ของ แม่ครับ พี่ แม่พี่สาวแม่อีก2 คน ตอนนี้มาถึงรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วก็แบ่งกัน ขายกันไปมั่ง ซื้อกันไปมั่ง <laughs> นะครับ เนี่ย ยางนา ตอนนี้ 8-9 ปีนี้ เด็ก จะโอบ ไม่รอบแล้วนะครับ ใหญ่ครับใหญ่ เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะ 30-40 เซนได้แล้ว น่าจะบรรทัดไม้บรรทัดหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ย ยางนา แต่ต้นนี้ อ้าวไม่ใช่ยางนานึกว่ายางนา มะม่วงมันก็พยายามสู้นะครับ มันยิงสูงขึ้นไปเหมือนกันนะ มะม่วง แต่สู้ยางนาไม่ได้ สู้ขึ้นไปรับแสง นะ สังเกตธรรมชาติที่มันอยู่ด้วยกัน นะครับ วิ่งขึ้นไปหาแสง ต้นไม้ก็เป็นพวกหิวแสงเหมือนกัน นะครับ